สสนะคะ ซึ่งได้รับงบประมาณจากสำนักกองทุนสุขภาพนะคะ ซึ่งสำนักหกได้มีนโยบายนะคะ ที่จะให้กองทุนนี้เข้าถึงกับชุมชน เพื่อให้เข้าให้ได้เข้าถึงโอกาสในที่จะได้งบประมาณไปแก้ปัญหาในชุมชนนะคะ ซึ่งในปีนี้เป็นปีปีที่ดีที่ว่าสำนักสสสได้มีงบประมาณลงให้กับเขตนำร่องนะคะสิบเขตโดยลาดพร้าวเราก็เป็นหนึ่งในนั้นนะคะที่ได้งบประมาณนะคะ ซึ่งโดยลาดพร้าวของเรามีทั้งหมดสิบเจ็ดชุมชนนะคะ โดยที่อาคารสงเคราะห์เป็นหนึ่งนะคะหนึ่งในสิบเจ็ดที่ได้รับงบประมาณ โดยเป็นโครงการออกกำลังทางกายโดยชีวิตประจำวันนะคะ ระยะเวลาของโครงการมีอายุระยะเวลาแปดเดือนนะคะ โดยเริ่มตั้งแต่เดือนสิบ สิบหกกรกฎาคมหกหกถึงสิบห้า มีนาปีหกเจ็ดนะคะเป็นเวลาแปดเดือน การประเมินผลนะเรามีการทำงานเป็นระยะตามขั้นบันไดอย่างที่เห็นข้างหลังนะคะว่าเรามีขั้นบันไดในการทำงาน โดยตัวขั้นบันไดเนี่ยแต่ละขั้นบันไดมันจะมีมาตร ตัวรูปแบบของกิจกรรมและผลลัพธ์ว่าแต่ละตัวเรามีตัวชี้วัดอะไรบ้างนะคะ ซึ่งในทั้งหมดสี่ สี่ขั้นตอนเนี่ยมันประกอบไปตามตามระยะเวลาการทำงานตลอดแปดเดือนค่ะ
สำหรับที่ชุมชนอาคารสงเคราะห์ เจ็ดสิบเอ็ด นะคะ ซึ่งอยู่ในเขตลาดพร้าว ได้เลือกทำโครงการ ส่งเสริมให้มีกิจกรรมทางกายให้เพียงพอในชีวิตประจำวันนะคะ ซึ่งเป็นโครงการที่เหมาะสมมากเนื่องจากว่า ผู้ที่อาศัยในชุมชนนี้นะคะ จะเป็นเจ้าหน้าที่ลูกจ้างประจำของทางกรุงเทพมหานครนะคะ ลักษณะที่เราสนับสนุนนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของการส่งเสริมให้มีกิจกรรมทางกายมากขึ้น เพื่อให้รักษาสุขภาพค่ะ ทำงานมาเหนื่อยๆแล้ว เราก็สามารถที่จะมาออกกำลังกายรักษาสุขภาพได้นะคะ ดังนั้นจึงมีความเหมาะสมมากค่ะ ที่สสสมอบเงินทุนสนับสนุนโครงการนี้ค่ะ
แล้วขอฝากโครงการดีๆนี้ไว้นะคะ โครงการที่สสสจัดทำขึ้นมากับทุกชุมชน ไม่ว่าจะเป็นส่งเสริมสุขภาพ ผู้สูงอายุ หรือว่าเป็นส่งเสริมทางกาย หรือว่าจะเป็นปลูกผัก ก็ขอฝากไว้กับทุกชุมชน หรือว่าทุกทุกทุกพื้นที่ที่ได้มีการจัดทำโครงการ เพื่อที่จะได้มีกิจกรรมดีๆ ของเขตลาดพร้าวเราค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับผมนายชัยรัตน์มั่นใจเป็นผู้รับผิดชอบโครงการ ส่งเสริมมีกิจกรรมทางกายให้เพียงที่เพียงพอในในชีวิตประจำวันของอาคารสงเคราะห์ ขอเชิญชวน พี่น้องชาวอาคารสงเคราะห์ หรือพี่น้องชุมชนข้างๆมาร่วมกันออกกำลังกายเพื่อจะได้เราจะได้มีสุขภาพที่แข็งแรง ปราศจากไร้โรคไร้ภัยนะครับผม
ดิฉันเพชรรัตน์โยธีเสวตนะคะ เป็นประธานแฟลตอาคารสงเคราะห์ลาดพร้าว เจ็ดสิบเอ็ด นะคะ เอ่อเราได้จัดโครงการส่งเสริมกิจกรรมทางกายนะคะ ในชีวิตประจำวันนะคะ เพื่อให้ลูกบ้าน สมาชิกใน ในอาคารสงเคราะห์ของเรามีสุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วก็เราจะมีโครงการ ดีๆเข้ามาอีกนะคะ เพื่อให้ลูกบ้าน มีสุขภาพที่ดีนะคะ แล้วเราจะมีโครงการนี้อีกไปเรื่อยๆนะคะ อนาคต เราจะ ร่วมจัดโครงการกับสสสอีกนะคะ ขอให้ลูกบ้านทุกคนนะคะ มีสุขภาพแข็งแรง ขอบคุณค่ะ
เป็นผู้นำเต้นอาราบิกนะคะ บาร์ slope และ line dance ค่ะ เวลาที่เหมาะเหมาะสมเนี่ยก็ตอนเย็นค่ะ เย็นประมาณห้าโมงเย็นถึงหกโมงเย็นหรือหกโมงเย็นถึงทุ่มหนึ่งค่ะ ประโยชน์ของการออกกำลังกายนะคะ ก็นี่แหละค่ะก็คือสุขภาพแข็งแรงนะคะ สุขภาพกายสุขภาพจิตแข็งแรง เราก็จะได้เพื่อนที่มาร่วมทีมด้วยกันนะคะ ก็จะเชิญชวนกันมาออกกำลังกายค่ะ
สสส อาคารสงเคราะห์ลาดพร้าวเย้
ขยับ กันหน่อยละพ่อแม่พี่น้องขยับกันหน่อยละปู่ป้าน้าอาขยับตัวกันหน่อยละพ่อแม่พี่น้องขยับตัวกันหน่อยละปู่ป้าน้าอา คนไทยเป็นอะไรกันนะนั่งแช่โซฟาไม่ลุกไปไหน จะเอาอะไรใช้แต่นิ้วชี้ทำเป็นปีปีไม่ดีรู้ไหม ข้าวของเครื่องใช้ คิดแค่แต่สบายนั่งแช่ แค่ ง่ายร่างกายจะอ่อนแอขยับบ่อยๆจะดีที่สุด อย่าอย่าหยุดเหยียดแข้งเหยียดขาขี้เกียจบ่อยๆอาจทำให้เรา เฉื่อยชา งั้นมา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 ขยับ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  บันไดขึ้นไปอย่าท้อ ไม่ใช่รอใช้ลิฟต์อย่างเดียวมาออกกำลังลุกนั่งสักเดียวให้จากซีดเซียวเปลี่ยนเป็นปราดเปรียวนั่งอยู่เฉยเฉยยกมือยกไม้ก็ดี ออกแรงหน่อยสิ ขอเชิญมาขยับกันขยับบ่อยๆจะดีที่สุด อย่าอย่าหยุดเหยียดแข้งเหยียดขาขี้เกียจบ่อยๆอาจทำให้เรา เฉื่อยชา งั้นมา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 ขยับ ขยับขยับขยับ ขยับกันหน่อยละพ่อแม่พี่น้อง ขยับกันหน่อยละปู่ป้านาอาขยับกันหน่อยละพ่อแม่พี่น้อง ขยับกันหน่อยละปู่ป้านาอา And down and up and down. One, two, three, four, five, six, seven, eight. Up and down and up and down. One, two, three, four, five, six, seven, eight.